การวิ่งนะครับได้กุศลแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะครับนักวิ่งกว่าพันคนนะครับเข้าร่วมเดินวิ่งลูกพ่ออุบาลีมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งนะครับก็ร่วมที่จะหาทุนให้กับโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับแล้วก็มูลนิธิลูกพ่ออุบาลีจังหวัดเชียงใหม่ครับ นายสรัญยูมีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำการปล่อยตัวนักวิ่งประเภทมินิมาราธอนและประเภทฟันรันนะครับที่บริเวณโรงเรียนธรรมราชศึกษาก็วิ่งผ่านชุมชนรอบคูเมืองประตูเมืองห้าประตูเลยครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็กลับมาเข้าเส้นชัยที่จุดเดิมรวมระยะทาง แปดจุดห้า กิโลเมตรนะครับแล้วก็ สี่ กิโลเมตรนี่น่าจะเป็นฟันรันนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาร่วมกับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารก็จัดภายใต้กิจกรรมเดินวิ่งลูกพ่ออุบาลีมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งโดยมีนักวิ่งกว่าพันคนให้ความสนใจนะครับยิ่งยามเช้าแบบนี้อากาศเย็นสบายเลยครับ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวรายได้ส่วนหนึ่งนะคะก็จะนำไปใช้ในกิจการของโรงเรียนและมูลนิธิลูกพ่ออุบารีและเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หกสิบ ปีแห่งการสถาปนาโรงเรียนธรรมราชศึกษาพร้อมกับเป็นการเชิดชูเกียรติหลวงปู่อุบารีคุณูประมาจารย์องค์ผู้ก่อตั้งโรงเรียนธรรมราชศึกษาด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้